สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน หน้าแดงเพื่อนๆ ไปสวนมาจ้ะนะเมื่อตอนเช้าแดดมันดีไงนะ มันเลยแบบว่าไม่ได้ใส่มุงใส่หมวก แต่มันอากาศหนาวอยู่นะเพื่อนๆนะ ไปเพาะ ไม่ใช่ไปเพาะไปเอาก้ามะเขือไปลงไว้ในสวนจ้ะ อันนี้พี่แอนดี้ไปช๊อปปิ้งนะ นางเพิ่งกลับมานางซื้ออะไรมามั่งเนี่ย จอยไม่ได้ไปกับพี่แอนดี้นะเพื่อนๆนะ จอยจะบอกไว้ก่อน จอยไม่ค่อยเข้าห้างจ้ะช่วงนี้ จอยไอจ้ะ พอจอยก็นำไอเพื่อนๆเขามองกันจอยจอยเต็มเลยเขาคิดว่าจอยเป็นโควิด แต่ว่าที่โรงเรียนจอยก็คนก็ไอกันอย่างเงี้ยเหมือนจอยนี่แหละนะอาจารย์ในห้างก็คนก็ไอเหมือนจอยนี่เยอะเยอะจริงๆเพื่อนๆเดี๋ยวเอาออกก่อนเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูจ้ะนะ คือช่วงนี้มันจะเป็นไข้หวัดกันจ้ะจ้ะเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวติดลบ เดี๋ยวหิมะร่วง นะ อันนี้ซื้อมาเยอะอย่างเงี้ยเพราะว่าลูกสาวคนเล็กจอยจะจะกลับบ้านจ้ะจะขึ้นมาเยี่ยมแม่เยี่ยมพ่อนะ น้องน้องไมายอะจ้ะ นางจะขึ้นมาประมาณ จันทร์อังคารพุธกลับวันพฤหัสประมาณสามวันจ้ะ ก่อนที่ว่ามหาวิทยาลัยเขาจะเปิด เพราะว่าน้องก็ทำงานด้วยไงเพื่อนๆพี่แอนดี้ก็เลยแบบไปซื้อของมาไว้โอ้สบู่ด้วย ซื้อสบู่โอ้โหพี่แอนดี้ซื้อสบู่โยนทิ้งตรงนั้นแหละ ไอเนี่ยถุงโยนออกไปก่อนเอาเดี๋ยวไว้เก็บทีหลังเพื่อนๆโยนทิ้งอ่าซื้อมา ที่ซื้อมาเยอะๆนี่คือลูกไง ลูกมา ปกติก็ไม่ได้ซื้อเยอะขนาดนี้หรอกมันมีไข่ด้วย โอ้อะไรมั่งเนี่ยส่วนใหญ่เขาเขาไปช๊อปปิ้งอะจ้ะแฟนจอยช๊อปปิ้งจอยไม่ค่อยช็อปเท่าไหร่หรอกจอยขี้เกียจไป ถามเขาถามจอยว่า จะเอาอะไรไหมจอยอยากได้อะไรพิเศษไหมโอ้นึกไม่ออกหรอกจ้ะว่าจอยจะเอาอะไรพิเศษพิเศษเพื่อนในหัวสมองถ้ามันไม่อยากจะยังมันไม่ค่อยอยากจะกินมันก็ไม่อยากมีอะไรพิเศษอะเนาะจอยหัวสมองช้ามากเลยขนาดไม่ได้ติดโควิด หัวสมองจอยนี่ไปกันใหญ่ แก่แล้วอะหัวงอกเห็นไหมผมเนี่ยยังไม่ได้ย้อมเลยเนี่ย เดือนหนึ่งละอืมโยนทิ้งตรงนี้ โยนทิ้งมันพูดไปเนาะโยนทิ้งโยนไว้ตรงนั้นแหละเดี๋ยวค่อยเก็บ นี่ดูซิว่าเขาซื้ออะไรมารอไว้รอให้ลูกสาวมั้งเนี่ย ขนมปังจ้ะเนี่ยขนมปัง ที่ไว้กินกับฮอทดอกอะจ้ะนะ ขนมปัง ไว้กินกับฮอทดอกนี่ นี่ฮอทดอก มันไม่อร่อยเหมือนของไทยนะเพื่อนๆนะมันไม่ได้เด้งดึงดึงดึงขนาดนั้น อันนี้มันแบบมันโอ้ยฮอทดอกแบบไม่ค่อยได้เรื่องก็จะมีได้เรื่องอยู่แต่ก็แพงอยู่เหมือนกันเพื่อนๆ แต่ว่าฮอทดอกที่นี่มันไม่มีรสแบบเผ็ดมีพงมีพริกมีอะไรอย่างเงี้ยมันคือมันไม่แซ่บอะเพื่อนๆพูดง่ายๆก็สไตล์ฝรั่งอะง่ายๆเนาะเขาก็ทำสไตล์ของเขา แต่บ้านเราเนาะจอยชอบมากเลยเนาะยิ่งไอ้อะไรนะ แฮมอ่ะเขาเรียกแฮมเนาะที่มันมีพวกพริกพวกอะไรเงี้ยโอ้ยชอบเนาะยิ่งไส้กรอกก็อร่อย เนี่ย อันนี้ของฝรั่งก็ประมาณนี้แหละเพื่อนๆอะไรนักหนากินกินไปพอแค่ว่ามีชีวิตอยู่ต่อไปวันๆอืม อันนี้ก็แฮมจ้ะแฮมเห็นไหมพูดถึงก็แฮมบ้านเขานี่ แฮมแบบนี้ เอาไว้กินกับแซนด์วิชจ้ะนะเอาไว้ทำแซนด์วิช แฮมก็ราคาก็หนึ่งปอนด์ห้าสิบพีจ้ะ จอยไม่สามารถบอกรายละเอียดได้นะว่าของเนี่ยราคาเท่าไหร่ถ้ามันไม่มีราคาติดอยู่กับตรงเนี้ยเพื่อนๆเพราะอะไรรู้ไหมบิลอยู่พี่แอนดี้อืมง่ายๆเถอะ นะ อันนี้ก็ อันนี้ อะไรเนี่ย ปาเต้ปาเต้เนี่ยปาเต้ของเขาอะฮะ ก็เหมือนกับ ไอ้ตับหมูบดอะจ้ะตับหมูบดเอาไว้กินกับไอ้นี่ไหนนะ ไหนอะ หายอีกอะ นี่ไง <laughs> รีวิวแต่ละอย่างปวดหัวกันไปแถวเลยทีเนี้ยเนาะนี่จะให้รู้ไงว่ากินไอ้ปลาตรงปาเต้อะไรเนี่ยฮะ ที่ว่าตับหมูบดเนี่ย ไว้กินกับไอ้นี่นี่ คล้ายๆปาร์ตี้ฟู้ดนี่ นี่คู่กัน อืม อือกับเขาด้วย เนี่ยกินกับไอ้เนี่ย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 เขาซื้อมาให้ลูกเขาเขารู้ว่าลูกสาวเขาชอบก็ซื้อมา นั่นแหละ แล้วก็อันนี้ ปอเปี๊ยะนะสี่อันนะปอเปี๊ยะสี่อันอะนะ สองปอนด์สองปอนด์ก็ประมาณ แปดสิบหกบาทจ้ะนะสองปอนด์แปดสิบหกบาทสี่ชิ้นเนี่ยแปดสิบหกบาทเนี่ยนะ อ่าแต่ว่าเขาทำจากเป็ด ปอเปี๊ยะเป็ด นะจอยไม่ชอบหรอกปอเปี๊ยะเป็ดไร้สาระมากไม่อร่อยไม่แซ่บ อืม อันนี้ก็อะไรกันล่ะเนี่ย มันฝรั่งกับหอมหัวใหญ่เพื่อนๆนะ อันนี้เขาบอกว่าสอง for สี่ปอนด์อะไรเงี้ย อันนี้เขาซื้อถ้าว่าซื้ออันเดียวก็สองสองปอนด์ สองปอนด์สามสิบพีเนี่ยนะ มันฝรั่งกับ กับหอมหัวใหญ่ เขาบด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 แล้วเขาก็มาทำเป็นก็แผ่นๆเงี้ยจอยไม่ค่อยกินหรอกเพื่อน อะไรเขาไม่รู้ได้ซื้ออะไรมาเนี่ย <laughs> บ่นเริ่มบ่นนะเริ่มบ่น นะเหมือนเขาชินแล้วแหละแฟนจอยอ่ะ อันนี้ก็ปาร์ตี้ฟู้ดจ้ะ อันนี้ เขาเรียกมินี่นะ มันเป็นพวกผักจ้ะนะ พวกผักคล้ายๆ พวกปอเปี๊ยะนั่นแหละแต่เขาเอาผักทำมาจ้ะ อันนี้ก็ แปดสิบหกบาทจ้ะนะ สไตล์แบบ ไอ้นี่อ่ะ คนอินเดียกินกันนะเพื่อนๆ อืม อันนี้ก็สามปอนด์ สามปอนด์ สามปอนด์ที่นั่นหนึ่งปอนด์สามสิบพีเนี่ย แฮมอะไรสักอย่าง mushroom คล้ายๆพายเพื่อนๆคล้ายๆพาย อันนี้ก็ pork pie pork pie นี่ก็หนึ่งปอนด์ห้าสิบพีแพงขึ้นนะเออเนี่ย พูดเองเออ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 อาอาคนเดียวนะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็ แปดสิบหกบาทจ้ะอันนี้ก็พวก หอมหัวใหญ่อะไรทั้งเงี้ยคล้ายๆฮะคล้ายๆของอินเดียจ้ะเพื่อนๆอันนี้อันที่ไปซื้อที่มอริสันจ้ะที่วาตาบี้เมืองพี่สายอยู่นั่นแหละ แล้วก็ อันนี้ก็พวก อะไรของเขาเนี่ย ของที่มาแช่แข็งของเขาพวกปลา ปลาทอดนั่นแหละเพื่อนๆใช่ไหมก็ไม่รู้แหละ แล้วก็อันนี้ก็เครื่องปรุงเขาเขาจะทำ slow cook beef ให้ลูกเขาเนี่ย beef คา slow slow cook อะไรของเขาเนี่ยแหละเนี่ยเนี่ย slow cook อันนี้ก็พวกที่แบบใส่ในเครื่องตุ๋นนะเพื่อนๆนะมันจะมีหม้อตุ๋นตรงนั้นแล้วเขาก็จะทำให้ลูกเขาเนี่ย ลูกเขาขึ้นมาเนี่ยเขาซื้อเนื้อมาเนี่ย เขาซื้อไข่มาด้วยเนี่ย ไข่เป็ด นี่ซื้อไข่เป็ดมาหกฟอง เพราะว่าวันพฤหัสที่ผ่านมาจอยไปไม่ทัน เอ่อรถขายไข่เพื่อนๆเขากลับเร็วฝนมันตกไงออกไปประมาณสักสิบโมงโหไม่มีรถขายไก่รถขายไข่หายเงียบเลยกลับบ้าน อันนี้ก็ไข่มันเป็ดจ้ะนะไข่มันเป็ดไข่มันห่านเอาไว้ทำทำไอ้อบมันฝรั่งจ้ะนะมันฝรั่งอบอ่ะอืม เคาะดังไปไหม แล้วก็อันนี้หมูสามชั้นซื้อมาให้จอยจอยจะ เอาไว้ผัดใส่ผักให้ลูกจ้ะนะ น้องไม้อยากจะกินก็เลยพี่แอนดี้ซื้อมาแพงขึ้นจ้ะตอนนี้ห้าห้าปอนด์สิบสี่พีจ้ะแพงขึ้นของทุกอย่างที่อังกฤษตอนนี้แพงจ้ะ นะ อันนี้ก็เนื้อจ้ะอันนี้เนื้อ สี่ปอนด์เจ็ดสิบเก้าพี นะแพ็คนี้นะแพ็คนี้ห้าปอนด์ห้าสิบเอ็ดพีจ้ะ เนี่ยแพง เนื้อจะแพงจ้ะนะ ไก่จะถูกกว่าจะกว่ากว่าชาวบ้านอยู่ถ้าถ้าว่ามันจะแพงช่วงหน้าอกนะหน้าอกไก่จะแพงแต่ว่าช่วงปีกช่วงอะไรก็ยังพอซื้อจ้ะนะ ผักจ้ะอันนี้พี่แอนดี้ชอบซื้อแบบที่เขาหั่นมาเรียบร้อยเพื่อนๆ ก็จะมีพวกดอกผักกาดแล้วก็บรอกโคลี ผู้ชายช้อปปิ้งเพื่อนๆนะพี่แอนดี้เป็นคนที่ช้อปปิ้งได้เรื่องอยู่ซื้อของเป็นหมดจ้ะนะ จอยไม่ถ้าจอยเป็นอะไรป่วยเปื่อยเนี่ยถ้าจอยป่วยนอนอยู่โรงพยาบาลหรือออกนอกบ้านไม่ได้พี่แอนดี้ซื้อเป็นหมดจ้ะ นี่ผักกะหล่ำปี กะหล่ำปีหัวใจอ่ะ อืม เอาไว้ผัดใส่พวกหมูเนี่ยแหละจะอร่อยอยู่ อันนี้ก็ ดอกบล็อกโคลี่เขาจะเรียกดอกบล็อกโคลี่นะที่เนี่ยเนาะ เนี่ยเอามาต้มกินกับน้ำพริกก็อร่อยจ้ะ ผักช้อย ที่นี่เขาเรียกผักช้อยนะเพื่อนๆนะ ที่บ้านเราเขาเรียกอะไรอ่ะ บ้านเราจอยไม่รู้หรอก กาดขาวในตู้เย็นก็มีนางเอามาอีกก็เอามาก็เอามา เห็นเมียชอบกินถั่วเออซื้อถั่วมาอีก อืม อันนี้หน่อไม้ฝรั่งจ้ะ จอยไม่ค่อยชอบกินหน่อไม้ฝรั่งนะพี่แอนดี้ชอบ จอยไม่ชอบหรอก แล้วก็สเปาจ้ะนะสเปาพี่แอนดี้ชอบซื้อแบบแช่แข็งมาแล้วมันอยู่ได้นาน นางไปซื้อมาอีกแล้วปลาหมึกที่ว่าซื้อมางวดนั้นจอยยังไม่ได้กินเลยซื้อมาอีกแล้วปลาหมึกตัวเล็กตัวนี้รู้ละโอ้โห เก้าปอนด์สิบสิบเอ็ดพีเกือบสิบปอนด์เพื่อนๆนี่ <laughs> เอาผัดเนาะถ้าผัดกะเพราเนาะ คือจอยกินคนเดียวเพื่อนๆแพงมาก อาหารอาหารทะเลจะจะแพงจ้ะ มันแพงทุกอย่างนี่สบู่ของเขาเนี่ย เหม็นมากสบู่ยี่ห้อเนี้ยเหม็นเหม็นเหม็นยังกับรักแร้เลย เปรียบเทียบซะแล้วเอาจริงๆมันเหม็นนะเพื่อนๆเนี่ยมันไม่ใช่แบบ ซื้อมาได้ยังไงนี่เหม็นจะปวดหัวเลยนะเนี่ย เออเขาซื้อมาสำหรับตัวเขาเองอะจอยไม่ได้ใช้กับเขาหรอกจอยใช้ครีมอาบน้ำพวกพวกโดบอะไรอย่างเงี้ยจ้ะนะพวกดงพวกโดบอะไรอย่างเงี้ยเขาใช้อะไรไม่รู้เนี่ย น่าจะนะอาหารการกินที่ว่าพี่แอนดี้ซื้อมาก็ประมาณนี้โทษทีนะถ้าจอยพูดแบบว่าบางทีติดติดขัดขัดอ่ะ คือแบบมันยังเป็นหวัดอยู่จ้ะนี่เลยจ้ะนะการช้อปปิ้งของผู้ชายบ้านนี้ก็ประมาณนี้แหละ ก็ซื้อมาแค่นี้เดี๋ยวอะไรหมดก็ค่อยไปซื้อในห้างข้างบ้านเอาจ้ะ นะโอเคเพื่อนๆยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย